การจัดวางของบ้านรักเราเนี่ยเราจะดูทิศไว้ให้ละว่าหัวนอนเนี่ยควรจะไปทางไหนแต่ถ้าในการออกแบบอะช่วงที่เราออกแบบกันอยู่เนี่ยสามารถเอาหลักฮวงจุ้ยหรือหลักศาสตร์ของตัวเองเนี่ยมาคุยกันได้
อืม อ่า เหรอ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เบนซ์
ค่ะ
หายไปไหนมาพี่ไม่เจอกันนานมาก
พอดีว่าช่วงนี้อยู่หน้างานไม่ค่อยได้อยู่หน้ากล้องเนาะเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะ
อ๋อ <laughs>
ทะลุทะลวง
เนี่ยเราไปบอกเขาอย่างนี้เดี๋ยวเขาโฟกัสน้ำหนักทั้งคลิปเลยเนี่ยแต่วันนี้พี่เบนซ์เนี่ยให้เกียรติมากพามาดูบ้านหลังนี้ด้วยเป็นไงบ้างครับบ้านหลังนี้ใช้ข้อมูลอะไรบ้าง
<laughs> ใช่ ข้อมูลบ้านหลังนี้นะคะ 1BR 23017
อ่า
สร้างอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรหน้ากว้างของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 21 เมตรลึก 12.5 เมตรพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 253 ตารางเมตรค่ะราคาหลังนี้นะคะอยู่ที่ 4.2 ล้านบาท
มันราคามันสมเนาะเพราะว่าบ้านเขาหลังใหญ่ด้วย
ใช่บ้านหลังใหญ่แล้วก็พื้นที่ข้างในเนี่ยก็เยอะมากก็คือเหมาะสำหรับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้บ้านที่ลูกค้าต้องการเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเน้น2ชั้นละจะเน้นเป็นชั้นเดียว
เยอะด้วย เออ เดี๋ยวให้พี่เบนซ์พาดูบริเวณรอบรอบบ้านดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้าง
ได้ ค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวเรามาดูจากหน้าบ้านก่อนก็ได้หน้าบ้านเนี่ยตรงนี้เราจะมีโซนระเบียงเป็นโซนระเบียงที่เรามองเห็นก็คือแต่จริงๆอ่ะถ้ามีต้นไม้หรือมีอะไรอ่ะอาจจะดูน่าใช้งานมากกว่านี้อันนี้คือร้อนนิดนึงแล้วก็ในส่วนของงานตกแต่งบ้านหลังนี้จริงๆบ้านหลังนี้ปกติอ่ะจะเป็นหินทรายแต่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นหินกาบราคาหินกาบจะสูงกว่าหินทรายค่ะอันนี้จะเป็นหินกาบจิ๊กซอว์ดำค่ะในการตกแต่งของเราก็คือจะมีการรัดรอบด้วยบัวในการรัดรอบด้วยบัวเนี่ยค่ะก็คือเพื่อไม่ให้เขาเรียกว่าน้ำหรืออะไรเนี่ยมันมาเซาะไอ้
อืม ครับ อืม อืม อ๋อ เหรอ ครับ ป้องกันหินพวกนี้ด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันก็จะเซาะเข้าไปแล้วหินมันก็จะหลุดง่ายบ้างหรือเป็นตะไคร่หรือเป็นอะไรที่มันไหลออกมานั่นนะคะ
อืม อา อืม
ใช่อันนี้ก็เป็นการป้องกันอีกแบบนึงแล้วก็เป็นการตกแต่งด้วยแล้วก็ในส่วนของประตูหน้าบ้านประตูหน้าบ้านอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ลูกค้าเอามาเอง
ครับ อ๋อ
คำว่าเอามาเองก็คือส่วนใหญ่ทางบ้านรักเราจะไม่ค่อย ใช้งานไม้เท่าไหร่
อืม
ในเรื่องของงานไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลหรือเอาใจยากพอเวลาอุณหภูมิมันเปลี่ยนเนี่ย
อืม อืม
ตัวไม้เขาก็จะเปลี่ยนตามด้วย
บางครั้งอาจจะโก่ง
ใช่
อะไรประมาณนี้ฟือ
อาจจะบวม หน้าฝนอาจจะแน่นหน้าแล้งอาจจะหลวมอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
อืม อืม แหม่เดาอารมณ์ไม่ถูกจริง
ใช่ค่ะไม้ก็จะอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าราคาจะค่อนข้างสูงเลยถ้าเป็นไม้ พาเข้ามาดูในบ้านโซนแรกที่เราเข้ามาเจอเลยก็คือจะเป็นโถงรับแขก
ครับ อ๋ออืม
ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นโถงรับแขกทุกๆบ้านอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้จะใหญ่มากๆเราจะเห็นว่าสามารถตกแต่งได้ถึง2หลุมเห็นไหมคะ
อืม อืม
หลุมฝ้าเนี่ย2หลุมตรงนี้จะเป็นส่วนที่ลูกค้าเพิ่มขึ้นมา
เอาไป option ที่เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะจริงๆบ้านรักเราจะให้เป็นฝ้าเรียบไว้แต่อันเนี้ยคือเพิ่มเป็นหลุมมาแล้วก็จะมีไฟดาวไลท์ไฟ chandelier แล้วแต่ลูกค้าเลยแต่อันนี้คือพอดีว่าลูกค้ายังไม่ใช้บ้านก็เลยเราก็เลยหุ้มไว้ให้ก่อน
อ่า อ๋อ อ๋อหุ้มไว้ก่อนกันฝุ่นอืมอ่ะแล้วอย่างฝ้าหล่มตรงเนี้ยครับมีไฟซ่อนไหมพี่
ใช่ใช่ค่ะ มีไฟซ่อนค่ะ
หล่ม
ใช่ค่ะแต่ว่าบ้านหลังนี้พอดีว่าไฟ หม้อลูกค้าจะใช้หม้อของบ้านหลังเดิมเราก็เลยยังไม่ได้จำเข้าหม้อให้กับลูกค้าข้างในกระเบื้องนี้จะเป็นไซส์60 x 60ลายหินอ่อนอันนี้เป็นลายหินแต่ว่ามันจะเป็นลายหินแบบ random อะค่ะ
อ๋อ
เราจะต้องทำใจกับมันว่ามันไม่ใช่ลายที่มันมาปุ๊บแล้วมาต่อมันจะไม่ได้ต่อมันจะแบบเป็นลาย
ต่อเนื่อง เออ
random อันนี้ก็จะเป็นมีห้องนอนข้างในทั้งหมด4ห้อง
มีสี่ห้อง
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องแรกอันนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัว
ครับ อ๋อ
ใช่มีห้องน้ำในตัว
อืม ครับ
มีห้องนอน แล้วก็ในส่วนของ การจัดวางของบ้านรักเราเนี่ยเราจะดูทิศไว้ให้ละว่าหัวนอนเนี่ยควรจะไปทางไหนแต่ถ้าในการออกแบบอะช่วงที่เราออกแบบกันอยู่เนี่ยสามารถเอาหลักฮวงจุ้ยหรือหลักศาสตร์ของตัวเองเนี่ยมาคุยกันได้คือถ้าคุยกันตั้งแต่ฝ่ายแบบเนี่ยถ้าจบแบบออกมาก่อสร้างเราจะเร็วขึ้นเราจะไม่ต้องมาปรับเปลี่ยนอะไรหน้างานแล้วก็คือเอาให้จบในการเขียนแบบไปเลยแล้วออกมาปุ๊บหัวนอนทิศไหนปลายเท้าทิศไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้จบไปเลยโซนต่อไปอันนี้จะเป็นห้องน้ำด้านนอกค่ะห้องน้ำรับแขก
อืม อ่า เหรอ อ่า อืม อ่า อืม อ่า นี่จะ ห้องน้ำอ๋อ อืมแต่ปกติเราไม่ได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะเป็น ใช่ค่ะเราจะมีจุดไฟไว้ให้แต่ว่าในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยลูกค้าจะต้องซื้อมาติดเองแต่ว่าในเรื่องของงานไฟงานอะไรก็คือเรามีทิ้งจุดไว้ให้หมดแล้วใช่เหมือนกับจุดแอร์จุดแอร์ก็เหมือนกันจุดแอร์เราก็มีรอไว้ให้
อืม ทิ้งจุด อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือสามารถซื้อแอร์หรือตามช่างแอร์มาติดตรงนี้ได้เลยมีไฟมาให้แล้วถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องครัวค่ะซึ่งห้องครัว
อืม
ในแต่ละที่เราจะให้ไปไม่เหมือนกัน
ครับอืม
คำว่าให้ไปไม่เหมือนกันก็คือจริงๆบางหลังเนี่ยอาจจะมีให้ไป 30,000 บางหลังมีให้ไป 50,000
อืม
แต่ว่าที่เรามีให้ก็คือเป็นเหมือนกับว่าอ่ะโอเคเรามีให้ไว้ประมาณนี้นะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ได้อยู่ที่ประมาณนี้
ครับ อ๋อจะโดดขึ้นไป
ใช่จะโดดขึ้นไปแต่ถามว่าในการเพิ่มขึ้นมาเราก็เก็บตามจริงอยู่แล้วเราไม่ได้อัพเพิ่มหรืออะไรก็คือลูกค้าถ้าสมมุติว่าเลือกตัวนี้แพงเราก็จะเอาราคาเนี้ยแล้วก็มาเทียบให้ลูกค้าดูเลยว่ามีฮูดมีอะไรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะหรือว่ามันเพิ่มเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อ่า อืม อ๋อปกติเรามีคือจะให้มันอยู่ในงบก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะจะคุมอยู่ในงบก็ได้อย่างสมมุติว่ามีให้มา 50,000อ่ะ
อืม
ฉันต้องการได้ครัวประมาณกี่เมตรกี่เมตรเราก็จะทำการทำราคาให้ทั้งหมดว่าโอเคมันอยู่ในงบหรือเปล่าถ้าโอเคเราก็สามารถ
อ่า
confirm แล้วก็ทำอยู่ในงบได้คุมงบให้ได้ตู้ออกซักล้างค่ะ
อ่า อ๋อไปซักล้างด้านหลังอืม
ใช่ค่ะประตูเป็นประตูที่ออกไปซักล้างข้างหลัง ไปค่ะ
มาตั้งแต่เอาโซนนี้ก่อนครับตัวนี้เป็นห้องอะไรครับเนี่ย
โซนนี้จริงๆในนั้นนะเขาเป็นห้องพระนะ
นะอ๋อ
เป็นห้องพระเป็นห้องทำงานเป็นได้หมดเลยสำหรับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเราจะเขียนไว้ให้ว่าเป็นห้องพระ
ห้องพระห้องอเนกประสงค์
ใช่ห้องอเนกประสงค์ก็คือแล้วแต่ว่าลูกค้าจะใช้ทำอะไรอีกทีนึง
อืม
และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
ฝั่งนี้
ในส่วนของห้องนอนอีกห้องนึงห้องนอนที่สอง
อ๋อ
ห้องนอนที่สองอันนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์สำเร็จเหรอครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์สำเร็จที่ลูกค้าไปเลือกที่โฮมโปร
อ๋อ
เนี่ยค่ะ design by โฮมโปรหมดเลยแล้วก็
อืมอืม
ทุกอย่างเนี่ยเราก็จะเป็นคนไปจัดซื้อมาให้ลูกค้าแค่ไปเลือกพอในโซนนี้ก็จะมีเห็นไหมผนังลายหินอ่อนสีขาวลายหินอ่อนสีดำแต่เบนบอกเลยว่าลายหินอ่อนสีดำมันสวยเห็นไหม
อ่าอ่า สวยจริงแล้วมันอยู่กับคิ้วทองนี่เด่นมากเลยนะ
ใช่ ใช่ ตอนที่มันยังไม่ใช้งานใช่มันสวยแบบนี้แหละ
อ่า
แต่ถ้าใช้งานไปแล้วโอเค
อ่าก็อีก
เหนื่อย
<laughs> แต่ก็เราก็ต้องดูแลนิดนึง
ใช่ใช่ก็ต้องดูแลนิดนึงก็เหมือนกับว่าเราใช้อะไรถ้าใจเรารักเราก็จะดูแลมันได้อยู่แล้ว
อืม อ่า เออ นี่ผมเห็นว่ามันมีจุดสัญญาณโทรทัศน์แล้ว
ใช่ค่ะ
ในสมัยนี้เนี่ยทีวีสมาร์ททีวีมันเริ่มบูมแล้วนะ
ใช่
ถ้าเราอยากจะเพิ่มจุดแลนได้ไหม
ได้ค่ะส่วนใหญ่หลายๆหลังอ่ะเปลี่ยนตรงจุดเนี้ยเป็นแลนหมดละ
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าพอดีว่าบ้านหลังนี้ก็คือเป็นลูกสาวเนาะเขากำลังจะทำให้คุณพ่อเขาก็เลยยังคงเป็นทีวีไว้ให้อยู่ก็คืออาจจะยังต้องยกจานที่บ้านเดิมกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อ่า
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3ห้องที่3ก็มีห้องน้ำในตัวอีกเหมือนเดิม
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็น โซนแบบโล่งๆกว้างๆแบบอันเนี้ยลูกค้าเขาจะซื้อ
อืม อืม ซื้อ
ตู้หรือเฟอร์ลอยมาใส่เอาอีกทีนึง
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของประตูหน้าต่างตรงนี้จริงๆอ่ะ ถ้าใครไม่ชอบใหญ่ๆอ่ะสามารถดีไซน์กับเราได้หมดเลยแต่ว่าอันเนี้ยที่เรา
อืม
ต้องมีก็คือมันเป็นการแบบถ่ายเทใช่มันเป็นถ่ายเทอากาศว่า
ถ่ายเท อ่าถ่ายเทอากาศ
มีเข้าก็ต้องมีออก
อืม
ลองสังเกตดูว่าถ้าบ้านไหน มีหน้าต่างบานเดียว
จะแบบเขาเรียกว่าอากาศอบอวล
ใช่ มันจะรู้สึกว่าอากาศมันเทออกไม่ได้ เพราะว่าเหมือนมันมีทางเข้ามาทางเดียว
เออ
แล้วโอกาสที่มันจะดันออกไปอ่ะ
เออ
มันก็จะดันยากหน่อย
นั่น
ในโซนของห้องน้ำเนี่ยเราก็จะมีการทำโซนเป็น2โซน อันนั้นเรียกโซนเปียกอันนี้เรียกโซนแห้ง
ส่วนอ่า แล้วแบบนี้นี่เห็นบางหลังเขาก็ใส่เป็นฉากกั้น
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวลูกค้าก็คือจะ ลองการใช้งานดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาใส่ดูว่าจริงๆตอนแรกลูกค้าจะให้ทางเราทำแต่ว่าแกกลัวว่ามันจะแคบ
อ๋อ
มันจะเหมือนมันจะแคบไปหน่อย
มันจะแคบไปหน่อยอืม
ใช่ อาจจะชอบแบบโล่งๆโปร่งๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ห้องนอนสุดท้ายตอนนี้เป็นห้อง master เนาะ
master อ่า
เพราะว่าที่เป็น master เพราะพื้นที่เยอะที่สุด เราก็เลยเรียกว่า master
อืม พื้นที่เขาเยอะอ่า
แล้วก็บ้านหลังนี้ประตูหน้าต่างของเราเป็น อลูมิเนียม
อ๋อใช้งานอลูมิเนียมหมดเลย
ใช่ค่ะงานอลูมิเนียมอบดำแล้วก็ในส่วนของงานอลูมิเนียมนี้ก็
อืม
เรายังใช้เป็นในส่วนของบ้านรัก
เอาจริงๆทำไมถึงทำให้มันกว้างขนาดนี้
จริงๆอ่ะห้องเนี้ยมันเป็นของห้องอย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นโซนของห้อง
อืม
master
อืม
ห้อง master ส่วนใหญ่เขาก็จะมีอ่างอาบน้ำ
อ๋อใช่ครับ
ถูกไหม ส่วนใหญ่เขาก็จะมีอ่างอาบน้ำมีแบบจุดที่เป็นวางอ่างวางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีว่าอันเนี้ยลูกค้า
อืม
เขาอยากใช้งานแค่นี้
อ๋อ
แต่ว่าทุกหลังของเราเนี่ยสามารถใส่ rain shower อะไรเนี่ยสามารถใส่ได้ทุกหลังนะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะในราคาที่เราให้ไปมันจะมี rain shower ที่คือบางคนถามว่า
อ๋อ
ทำกับบ้านรักเนี่ยได้อะไรบ้าง
อืม
ครบไหมส่วนใหญ่ลูกค้าจะกลัวไม่ได้ของพวกเนี้ย
อืม อ๋อได้มาแบบไม่ครบให้งบมาก็ต้องเพิ่ม
ใช่ ใช
อืม่ เดี๋ยวให้พี่เบ้นสรุปข้อมูลบ้านหลังนี้ให้กับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะรหัสข้อมูลบ้านหลังนี้นะคะ 1BR 23017 ค่ะพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้253ตารางเมตรหน้ากว้างอยู่ที่21เมตรลึก
อ่า อืม
12.5 เมตรค่ะ
ลึก 12.5 ฟังก์ชัน
ใช่ค่ะฟังก์ชันนะคะ4ห้องนอน5ห้องน้ำ 1ห้องครัวแบบกว้างๆเลยแล้วก็มีแบบ
อืม โดยมีซักล้างด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านด้วยราคาก่อสร้างอยู่ที่ 4.2 ล้านบาท
4.2 เอาจริงคุ้มนะกับพื้นที่แบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะมันใหญ่จริงๆ
ฟังก์ชันก็ สามารถติดตามผลงานของทางภาคเหนือทางไหนได้บ้าง
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลงานของบ้านรักภาคเหนือที่ดูแลอยู่ค่ะ
อ่า อืม
สามารถติดตามผลงานของทีมงานบ้านรักภาคเหนือได้ที่เพจบ้านรักภาคเหนือค่ะทาง
ครับ
Facebook พิมพ์ภาษาไทยเลยบ้านรักภาคเหนือ
อืม ภาคเหนือนะครับ
ใช่ค่ะเข้าไปดูผลงานได้โซนลูกค้าที่อยู่ในโซนภาคเหนือจนไปถึงสุดๆเลยของเราอยู่ที่อ่างทอง
อ่า ลองเข้ามาคุยดูก่อนนะครับเรื่องงบประมาณอะไรก็ลองเข้ามาคุยกันได้
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามีการออกแบบตามงบแล้วก็ออกแบบตามความต้องการด้วย
อืม นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องไปเจอกับพี่เบนซ์อีกหนึ่งหลังนะติดตามต่อจากหลังนี้นะครับ